วันนี้จะพาไปเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ไปสัมผัสกับสิ่งลี้ลับณถ้ำแห่งหนึ่งนะครับ ที่เดินทางจากตัวจังหวัดออกไป ประมาณ100 กิโลนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ศาลาก็จะพบกับร่องรอยของพญานาคนะฮะที่ยังมีให้เห็นอยู่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อันนี้คือร่องรอยของพญานาค ที่มาปรากฏอยู่ที่วัดนี้ทั้งได้เวลาละก็จะปีนป่าย เราจะเดินไปสักประมาณ 19-29 ก็ต้องเหนื่อยหอบกันละพักนะครับ แบบชันมากเลยนะฮะ แล้วก็ เพิ่นไปในช่วงนั้นฝนตกด้วย ทางขึ้นก็ลื่นนะฮะ ต้องหาไม้เท้า แต่พอขึ้นไปถึงยอดเขาแค่นั้นแหละ ฝนเริ่มโปรยเม็ดเราก็หลบ เข้าไปในถ้ำ เราก็เจอพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นท่านเจ้าอาวาสท่านขึ้นไปรอรับ ญาติโยมอยู่ที่บนถ้ำนะฮะเราก็เดินไปตามช่องนั้น แต่ก็มีผู้คนขึ้นไปอยู่ประปรายนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ พอเดินเข้าไปถึง ด้านในสุดนะฮะจะเป็นโถงใหญ่นะครับก็เพดานถ้ำนี่สูงมากเลย ตรงนั้นก็จะมีพระพุทธรูปอยู่นะครับปางต่างๆ อยู่ตรงนั้นเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะแล้วก็เราก็ไปกราบไหว้ขอพรกันนะฮะผมไป สะดุด อยู่ตรง ผนังถ้ำช่องหนึ่งนะผมก็เอามือ แตะดูแล้วก็มันมีความรู้สึกอุ่นๆ อุ่นๆกว่าปกตินะทั้งที่ในถ้ำนั้นเย็นนะแต่ก้อนหินก้อนนี้ลองเอาแก้มไปแนบก็อุ่นนะครับ ก็เลยอธิษฐานจิตว่าถ้ามีสิ่งใดที่อยู่ในก้อนหินนี้ หรือ ทวยเทพเทวดาต้องการจะสื่ออะไรให้ลูกได้รู้ ให้ลูกได้เห็นก็ขอให้เปิดทุกภพทุกภูมิเปิดลูกได้รู้ได้เห็นในสิ่งที่เป็นจริง หลับตา ทันใดนั้นนะครับ ผมก็ได้ คล้ายกับ กึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับ ก็ไม่เชิงว่าจะนานมากนะแค่ 5 นาที หลับตาก็เห็นในนิมิตนะนิมิตมันจะเป็นทางเดินลูกรังลูก ถนนดินเนี่ยนะฮะ แล้วก็เจอชาวบ้านขี่ล้อเกวียน ผ่านมาตรงนั้นมีต้นไม้ใหญ่อยู่ริมทุ่งนานะครับ มีการเลี้ยงวัวเลี้ยงที่แปลกคือมีการเลี้ยงช้างด้วยนะงงมากเลยครับหมู่บ้านนี้ มีช้างมาอยู่ทุ่งนาด้วยเอ้ยผมก็ ตกใจนะไม่เคยเจอมาก่อนก็เลยสะดุ้งลืมตาคราวนี้ก็ตัวเองก็ยังอยู่ที่ในถ้ำนั่นแหละฮะแล้วก็คณะที่ไปก็ 2-3 คนเขาก็ยืนมองแล้วก็แอบยิ้มยิ้มนะว่าผมทำอะไรอยู่ แต่ผมก็ไม่ได้เล่าอะไรนะฮะแล้วก็ เดินออกมาตรงปากถ้ำก็มาเจอ ท่านเจ้าว่าท่านก็ยิ้มยิ้มนะแล้วท่านก็มอบลูกแก้วให้เป็นมงคลเป็นของสิริมงคลนะฮะถือเป็นที่ระลึกด้วยแล้วก็ว่าเราได้มาเยี่ยมสถานที่แห่งนี้ ความ พิศวงของมิติลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในถ้ำนะฮะผมเข้าใจว่า ผมก็มาสอบถามและศึกษาค้นคว้าทีหลังว่า มีความเป็นไปได้ที่ในถ้ำจะมีประตู มิติไปสู่เมืองบางบทนะฮะที่เขาว่าเมืองบางบท อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะฮะฝากกดติดตาม กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมา ด้วยนะครับขอบคุณครับ